อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็ ลองเปลี่ยน บรรยากาศใหม่นะครับ หลังจากที่ใครดูไลฟ์ บ่นไปหลายวันแล้วว่าขี้เกียจตื่นมาออกกำลังกายแล้วก็วันนี้ตื่นมาได้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้แปดโมงห้าสิบนะ เดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลย โดยที่เราก็จะใช้ เทคนิคต่างๆของ ช่อง Wolf Coaching ที่เขา ที่เคยพูดให้ฟังนะครับว่าเวลาที่เราไม่ว่างเนี่ย เวลาที่ยุ่งๆเนี่ยเราอยากออกกำลังกายให้ได้ประสิทธิภาพ โดยใช้เวลาในระยะสั้นเนี่ยเราจะทำยังไง เดี๋ยววันนี้เราลองมาใช้เทคนิคจากช่อง Wolf Coaching ดูนะครับ <coughs> เริ่มต้นก็เดี๋ยว เรา warm up ก่อนแล้วกันนะครับ เราใช้เทคนิค superset ในกล้ามเนื้อมัดตรงกันข้ามหรือว่า antagonist กันนะครับ โดยที่อันนี้ก็จะเป็น เล่น pull ก่อนนะครับ ก็คือดัมเบล เอ่อ dumbbell row bent over row นะครับ แล้วก็เป็น bench press ต่อเนื่องเป็น superset นะครับ เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้าเซตต่อไปนะครับ จับเวลากัน นี้ก็เป็น overload ใช้ดัมเบลลูกเดิม พักสองนาทีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเตรียมเวทก่อน สำหรับเซตถัดไป ซึ่ง คิดว่าจะต้องเป็นเซตจริงแล้วนะครับ เท่ากับเรา warm up ไปเซตนี้เซตที่สองเป็นการเริ่มไต่น้ำหนัก เซตถัดไปเป็นเซตจริง ซึ่งคิดว่าเราจะเล่น สองเซตนะครับ โอเค หมดเวลาพักพอดี เซตน้ำหนักเสร็จก็หมดเวลาพักพอดีครับ อันนี้เราก็ เพิ่มหนักขึ้นมาอีก สิบปอนด์ นะครับ เป็น overload เหมือนเดิม เหลือประมาณหนึ่งนาที ตอนที่ทุกอย่างนี่คือ รู้สึกร้อนไปหมดนะครับ รู้ <coughs> สึกอากาศร้อน รู้สึกตัวร้อน รู้สึกเหงื่อแตก คือมันมีคำแนะนำบางคำแนะนำนะครับ ที่ อาจจะเหมาะสมกับเราหรือไม่อยากอาจจะเหมาะไม่เหมาะสมกับเรานะครับ ตัวอย่างเช่น เราเห็นฝรั่ง เขาใส่พวกแจ็คเก็ต ใส่พวกชุดวอร์มนะครับ ไปเล่นเวท แล้วเราก็ฟังมาว่าโอ้ทฤษฎีคือทำให้ อุณหภูมิ ในร่างกายเราสูงขึ้นนะครับ แล้วค่อยไปเล่นเวท ร่างกายจะได้พร้อม ถ้าเรามาดู ตามสภาพแวดล้อมของบ้านเราจริงๆนะครับ ร้อนชิบหายอยู่แล้วนะครับ แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องบ้องตื้นไปทำตามเขาโดยการใส่ชุดวอร์มอะไรนะครับ หลักการมันมีแค่ว่าถ้าเกิดร่างกายคุณ อุณหภูมิมันต่ำต่ำจนเกินไปอ่ะหมายถึงว่าแบบไปอยู่ห้องแอร์มาเย็นๆเลยแล้วอยู่ดีๆมายกเวทอ่ะมันก็อาจจะไม่เหมาะสม นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาอธิบายต่อ ได้เวลาเซตสุดท้ายแล้ว Time out แล้ว หมดเวลาแล้ว workout นี้ เล่น push pull ไม่ใช่สิต้องเล่นพวกพูดว่า workout นี้เล่น pull push เล่น bent over row เล่น bench press bent over row ก็ได้ เอ่อ forearm bicep ไหล่หลัง ปีก จะมีเล่น trap upper trap นิดหน่อย bench press ได้ triceps ไหล่หน้า อก นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ เล่นไป เอ่อยี่สิบ เห็นเปล่าวะ ยี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ แล้วนี้ก็ ต้องจบเท่านี้ เพราะ เราไม่มีเวลา ขอบคุณครับ